Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้เรามาดูนานะแขนยาวกันน้าเขาทำงานกัน2ตัวนะคะ เจ้าขนมไข่กับเจ้างองแงะ แต่ว่าน้าเขา ขนมไข่อยู่ข้างล่างงองแงะอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เขาก็ปรับแต่งข้างบนอยู่น้าขนมไข่นี่ คือ ตักจากข้างบนขึ้นมา เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเรื่อยๆมาเกะกะเขา ตรงนี้เกะกะเขา น่าจะเกะกะเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะอ้อมหาทางไปก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ก็นะเขาจะไล่ไปเรื่อยแหละ ปรับที่ปรับทางปรับขอบบ่อ เพราะขอบบ่อเริ่มจะ ไอ้นี่ขึ้นมาละได้มาตรฐานแล้ว นะอย่าเพิ่งถอยมานะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ถือว่าตัวขนาดกลางไหมคะคุณโม130ทั้งสองคันเลยนะคะขนาดเดียวกันเลยตัวเท่ากันเมื่อกี้ นี่นะคะเดินไปละเดินไปละเมื่อกี้อยู่ข้างหลังเจ้าขนมไข่ อันนี้เดินไปละนี่สองคันเลยเต็มๆโอ้ยไม่ได้มองทางเกือบไหลลงบ่อ นี่นะคะบ่อเป็นน้ำแล้ว รู้สึกน้าบอกว่าน้าเจาะสะดือให้ละ2 รูหรือ3 รู ทำสะดือให้ละน้าที่ของเจ้าขนมไข่นะ รู้น้าสุดว่าน้าบอกพอละเพราะว่ายิ่งทำ น้ำมันยิ่งซึมยิ่งไหลมาเรื่อย ก็เลยพอแค่นี้แล้ว นี่ค่ะน้ำก็เยอะมาก ความน้ำนะคะ นะคะ เราถอยไปเลย เดี๋ยวเกะกะนานาเขา นี่ค่ะอันนี้ดินเยอะมากๆ ท่วมหัวไปเลย กี่ร้อยรถก็ไม่รู้นะ แต่เห็นนะเขาบอกว่าประมาณ 5,000 คิวได้ อันนี้ออกไปแล้วด้วยนะคะแต่ช่วงบ่ายนี่รู้สึกว่า รถบรรทุกจะมีปัญหานิดหน่อยเขาเลยไม่วิ่งกันนะคะ วิ่งช่วงเช้า ถึงเที่ยงพอหลังจาก พอช่วงบ่ายค่ะไม่วิ่งละ อันนี้ก็เหลือนานะทำ2 คันนะคะขนมไข่ กับงแงก ดูค่ะ นี่นะคะ แดดวันนี้นะคะ กรมอุตุบอกแล้ว <laughs> อันนี้บ่อยบ้างค่ะ อบอ้าวมากค่ะไม่มีแดด แต่ก็ไม่มีลมเหมือนกันอบอ้าวมากเหมือนฝนจะมีนะคะ รู้สึกว่าท้องฟ้าก็จะครึ้มๆนิดนึง มีความรู้สึกว่าเพราะตรงนี้มันติดเขา จริงๆถ้าฝนมันไล่มาจากตรงนี้ก่อนนะคะไปจากตรงนี้เลยไปถึงตรงเจ้ายักษ์ทำงานไล่ไปเรื่อย ตรงนี้ห่างจากที่เจ้ายักษ์ทำงานก็ประมาณ3 กิโล 3 กิโลนะคะ เจ้ายักษ์เอารถมาจอดนี่ใกล้ๆใกล้ที่ทำงานแต่ว่าถ้ากลับบ้านไปมัน10 กว่าโล ขับไปกลับไปกลับพี่ยุ่นขับแกก็ เอ็นดูแกเนาะแกทำงานมาทั้งวันแล้วขับรถ กลับไปกลับออกข้างนอกมันเป็นถนนใหญ่ด้วยก็จะถึงบ้านรถเยอะด้วย จอดไว้เนี่ยค่ะใกล้ๆน้ำก็มีคนอยู่ตรงนี้ก็มีค่ะเขาเฝ้าสวนอยู่ เจ้างอแงกขนมไข่ก็จอดตรงนี้ค่ะจนกว่าจะเสร็จนะคะ งอแงกงอแงกสมชื่อ นะคะ เนี่ยค่ะน้าเขาก็จะไล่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 ไปเรื่อยๆเลย ตรงนู้นเดี๋ยวเขาก็น่าจะรื้อค่ะ นะคะเดี๋ยวพอเขาทำตรงนี้เสร็จ เขาก็จะช่วยกัน เอา พวกอะไรอะ ลากยาง เอาไม้ น่าจะขุดหลุมฝังหรือเอาไปเทไว้ตรงข้างหลังเนี่ยนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันกองข้างหลัง เพราะเขายังไม่ตกลงทีผู้จัดการกับ เจ้าของที่ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอามากองไว้หรือว่าจะขุดหลุม ฝัง ให้พวกน้าๆเขาเสร็จก่อน เนี่ยค่ะบ่อใกล้เรียบร้อยแล้วน้าเขาแต่งขอบสวยงามไหมคะ ดูค่ะ สวยงาม แล้วคลิปหน้านะคะเราจะถ่ายน้าแขนยาวกับเจ้างองแงกเราจะไม่พูดเลยนะ <laughs> จะให้ดูอย่างเดียวเพราะไม่รู้จะพูดอะไรนะคะก็จะยืนนิ่งๆถ่ายเลยนั่งนิ่งๆตั้งกล้องถ่ายตรงนี้แหละ คลิปนี้ขอพูดก่อนนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ให้นานาทำก่อนนะคะไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะอยากจะเช็ค90ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบคลิปขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะอยากจะเช็ค90สวัสดีค่ะ